สวัสดีครับ เปิดเลย <laughs> ทุกคนเคยมีปัญหานี้ไหมครับ สุ่มยังไง ก็เกลือ ไม่ว่าจะสุ่มกี่ครั้ง ก็เกลือ และถึงแม้จะสุ่มอีกครั้ง ก็ยังเกลืออยู่ดี ผมว่าเราบอกลาความเกลือกันดีกว่า เพราะผมมีรถดี <laughs> พอดีแท็เขามีโปรเติมคุ้มไม่ร้องเกลือ เพียงกดดอกจัน156 ดอกจัน049 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ก็จะได้รับกล่องสุ่มชุดแต่งงาน Mary Costume ที่ยังไงก็ได้แน่นอน ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 กันยายนนี้นะครับ นี่คือกล่อง Mary Costume นะครับ ผมมีอยู่ 30 กล่อง เดี๋ยวผมจะมาลุ้นให้ดูแล้วเราจะบอกลาความเกลือนะครับ ในกล่องนะครับจะมีทรงผมรองเท้า กางเกงแล้วก็เสื้อ รวมไปถึง skin ปืนลูกซองควงนะครับ d t แทและก็เหรียญโทเค็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสัก 10 กล่องก่อนนะครับ เฮ้ย ได้รองเท้าได้รองเท้า รอบนี้ได้เป็นเสื้อ ตอนนี้เราได้รองเท้ากับเสื้อมาแล้วนะครับ เหลือทรงผมกับกางเกงนะครับ นี่เปิดไปแค่ 10 กล่องนะ เดี๋ยวผมจะเปิดทีละกล่อง ได้โทเค็น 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 <laughs> 5 กล่องสุดท้ายนะครับ ได้โทเค็นมานะครับ แต่ว่าเราสามารถเอาโทเค็นที่เราสุ่มได้มาแลกเป็นชุดได้นะครับ นี่เลยชุดแต่งงาน Mary Costume ได้ครบเซตแล้วนะครับ มันมีแลกบางชิ้นนี่หว่า <laughs> ทำไมกูไม่แลก แค่ทรงผมกับกางเกง ถ้าเมื่อกี้เราแลกทรงผมกับกางเกง เราจะเสียแค่ 30 โทเค็นนะครับ แต่ถ้าเราแลกทั้งชุดเราจะเสีย 50 โทเค็นนะ ไม่เป็นไรถือว่าแถม นี่นะครับ ชุด Mary Costume แต่ยังไม่พอเพียงกดดอกจัน 156 ดอกจัน 011 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ก็จะได้กล่องปืน AK มังกรฟ้าลุ้นรับเลเวล 7 ถาวรไปเลย หรือจะเอาโทเค็นไปแลกเลเวล 1 ถาวรก็ได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 10 กันยายน นี่นะครับ คือกล่อง AK มังกรเลเวล 7 เลยนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าผมมีแล้วนะ แต่เดี๋ยวจะสุ่มให้ดู เปิดไปได้สัก 10 กล่อง เราจะบอกลาความเกลือไปพร้อมๆกัน ปั๊บ ปั๊บ ดวงเรายังไม่ดีพอ อีกสัก 10 กล่อง เหมือนจะได้กล่องสะสม Free Fire มา 2 กล่องนะครับ ได้อีก 2 กล่องนะครับ และ 10 กล่องสุดท้าย ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย เอ้ย กูมีแล้ว <laughs> แต่ถ้าใครยังไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน และถ้าใครที่สุ่มไม่ได้ปืนนะครับ เราก็สามารถเอาเหรียญโทเค็นมาแลกได้เหมือนกัน ผมบอกแล้วครับว่าเราจะบอกลาความเกลือกัน เราจะไม่เป็นโรคไตกันแล้ว เราจะเป็นเบาหวาน <laughs> และแถมถ้ายิ่งเติมเยอะ on top สะสมไปเรื่อยๆ ถึง 500 หรือ 3,000 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 กันยายน จะได้รับ skin ปืน AUG Cyber Bounty Hunter นะครับ หรือว่า skin ปืน shotgun M1887 Underworld แบบเท่ๆ ไปใช้กันได้เลย และความเกลือก็จะหายไป รีบมาเติมกัน สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
เป็น
ใครตอบผมได้บ้างว่าตอนนี้ลุงตู่จะลาออก
เป็นไร
ตอนไหนลุงตู่จะลาออก ทั้งโลกอะรอคำตอบนี้อยู่ลุงตู่ยกมือขึ้นเลย ผมขอออกจากสภาครับ เพื่อทำเพื่อประชาชน ออกไปเยี่ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ขออนุญาตไปปัสสาวะนะครับอะไรเงี้ย ลงสีป่ะ
ไปหมด
โอ้ไปเลยงานอะ
ได้ ไปหนสลิงอ่ะทำไมลงสีแปลกๆวะไหนลงสีพี่อ่ะ
ทำไมรู้สึกแปลกๆวะ มึงบอกโหนสลิงไงกูก็ไปสลิงที่ใกล้ที่สุดอ่ะพี่ก็ได้ก็ได้พี่ก็ได้ ลงบ้านฟาร์มอ่ะเราไปทันวิ่งทันอยู่เฮ้ยแบ็คมันมีคนลง
ผมวิ่งทันเดียว
ข้างล่างดีกว่า
ใช่ ใช่ผมมาตั้งนานแล้วพี่ <laughs> มันก็ไม่แก่สักทีเนาะ
เฮ้ยแบ็ครถ ไม่นี่วะกูได้ยินเสียงเครื่องบินแถวบ้านกูโทษทีว่าเพราะบ้านพี่มันอยู่ตรงสนามบินกูสร้างบ้านตรงนี้เลยตรงที่เครื่องบินวิ่งแบบรันเวย์อ่ะมึงเห็นแบบสเก็ตบอร์ดที่เขาแบบถลายขึ้นป่ะแบบเป็นเนินขึ้นอ่ะนะกูทำให้เครื่องบินมันถลายขึ้นหลังคากูไปเลย <laughs> เสียงมันเลยดังหน่อยโทษทีน้องๆประหยัดนะทำอย่างนี้ประหยัดนะแบ็คที่พี่ทำอ่ะคือเวลาเครื่องบินขึ้นอ่ะเราไปอยู่บนหลังคาแล้วรอเกาะล้อไปอ่ะมันต้องมาผ่านเนินพี่ไงพี่สร้างไว้ตรงหลังคามันก็จะขึ้นปุ๊บพี่รออยู่บนหลังคาเลยจังหวะนั้นเกาะเลยเกาะขาเครื่องบินเลย
พี่เคลือบ
ไปแต่แขน <laughs> ไม่นะแบ็คตีหนึ่งเต็มอ่ะเชี่ยแล้ว
ว้า
โหนสลิงกับด่วนมันดักตีมเราไปกูไปละ
พี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยผมเองไอ้พวกเนี้ยมันโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูไม่ทันป่ะล่ะ
easy มากมัน easy มากผมเอง
เอ้ยสวัสดีเพื่อน <laughs> กูไปแล้วสี่ตัวกูไม่รอดแน่กูไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่
น่าจะไม่เห็นเพื่อว่าพี่จุกดีเกิน
แตก
แตก
ฮะนัดเดียวตายเลย
หัว
หัวนัดเดียว
เย็ดยิงหัวนะโคตรตึงนะดีนะไม่โดนผมยิงตัวโดนด่าไก่เลยนะ
เฮ้ยยิงหัวนะไอ้ ถ้ายิงตัวเมื่อกี้ผมโดนด่าแล้วพี่โอ้โหมัน
โดนด่าเลยนะคือคอมเมนต์ใน stream นี่คือแบบมาเลยว่าโอ้โหโคตรไก่อัดตัวนะอะไรเงี้ย
เอ้ยกูจะยิงหัวเลี้ยงตัวเรื่องของกูดิ
ยุ่งเหี้ยอะไร
ยิงอะไร
เย็ดมากับระเบิดจ้า
เอ้ามันโดน พี่มันโดน
มันอัดตัวพี่มันไก่แม็กมันไก่แม็กมันไก่แม็ก
เฮ้ยมันไก่มันดัดตัวพี่
มันไก่มันไก่นี่มันอัดตัวอีกแล้วเนี่ย
เอ้ ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยผมอัดตัวชิบหายแล้ว
แตก ไอ้ไก่ไอ้ไก่
เดี๋ยว พี่
มึงอัดตัวทำไม
พี่
มึงอัดตัวตายซะไอ้ตัด
ขอโทษขอโทษ
ไก่โดนหน้าต่างไปซะไอ้ตัดอย่าอยู่น้องผมทำผิดไปแล้วนะครับ
ขอโทษครับผมขอโทษ
อย่าด่านะผมนะอย่าด่าผมนะ
ผมขอโทษครับ
ขอโทษด้วยครับ
ผมมีไปแล้ว เหี้ย
เฮ้ยสัตว์อะไรเนี่ย
ลืมไปว่าเรียก airdrop
เกือบตายซะแล้วไอ้เหี้ยเกือบตายจริงๆแล้ว
เกือบแล้ว ลืม
อัดตัวไก่ไม่พอนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเกือบแล้ว ไม่เรียกกูแล้วเดี๋ยวเราพอดี
คอมเมนต์บอกแล้วแบบนั่นไงไก่ยิงด้วยเขาบอกพี่ก็อัดตัวเหมือนกันนะพี่ขอโทษน้องๆ
ขอโทษครับผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ
ไก่
มีตัวที่ดราม่าเขาทำคลิปเลยนะยูทูบเบอร์4 ล้าน5 ล้าน sub อะไรเงี้ยยิงแต่ตัวไก่อะไรเงี้ย
ยิงตัวคนอื่น ไก่เกินอะไรเงี้ยอย่าไปดราม่านะครับอย่าไปดราม่านะครับ
เดี๋ยวคนทำไม่ อย่าดราม่าครับผมขอโทษครับผม
ยิงหัวยิงตัวตลอดไปพวกเวรเรื่องกูด้วย <laughs> ตูก็แย่พอแล้วพวกมึงยังจะทำกันอย่างนี้อีกรักกันดีกว่าถ้าเราไม่ร่วมมือกันมันจะยิ่งไม่ดีไปกันใหญ่จะช่วยกันสังคมเราก็จะดีครับแต่อย่าอัดตัวนะแต่อย่าไปอัดตัวนะครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายเห็นนะ มาเลยยิง
โอ้โหดอกละเป็ด
เอ้ ย เฮ้ยมันออกมา จะไปหรือจะอยู่ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่หรือจะไป
เดี๋ยวไปเรื่องของพี่อะอยู่ก็ได้คิว
ไป
ไป
<laughs> รอเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยคนข้างหน้าคนหน้าพี่
ไม่เปิดกูว่ากูเปิดโลกกูเปลี่ยนแน่กูต้องลงตรงนี้ไปแบบมันน่าซะจริงๆนะ
ใจเย็น เรา เฮ้ยตรงเนี้ย
มันน่าจริงๆนะ
โอ้ยใจเย็นพี่อัดตัวพี่โดนด่าเลยเหรอ
รู้อยู่แต่มันอยากอัดไงมันอยากอัดตัวไง
มันผิดกฎของเกมนี้
โอ้ยมันเขาจะแบนปะเนี่ยเหี้ย เลิกเล่นดีกว่าเล่นเกมอื่นดีกว่าจะได้ไม่ต้องโดนแบน
ไปพี่ชาย เออเรื่องอื่นได้เหรอเกมใหม่ๆมาเต็มเลย
ทำไมวันนี้พี่วินหล่อจังมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ตัดผมมาแล้ว3 วันมันก็เริ่มงอกมันเริ่มหล่อขึ้นเรื่อยๆไง เนี่ยอีกสักพักเนี่ยแบบคือแบบหันควับแบบผมสยายเลยนะจริง
เออใช่แล้วก็
ไม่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 
ไม่
แล้วก็ไม่ไม่ไม่อะไรประมาณนั้น
แล้ว
พาพี่แคมป์สุดหน่อยดิ
ทำอะไรกินข้าวอย่าดังแล้วกัน ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับไอ้เหี้ยกูเปิด stream ก็ได้เดี๋ยวนึงขอลาจากกันก่อน ไอ้เหี้ยแม่งกำลังทำไมน้ำลายไหลไม่หยุดวะ พี่มีโคโน่ถ้ามีโคโน่ชุบผมได้ผมอยู่หลังกล่องเนี่ยพี่
พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อน แบ็คบนบ้านมันมีนะบนบ้านมันมีไง
บนบ้านยิงไม่ได้บนบ้านยิงไม่ได้
มัน2 ตัวมีเหรียญ13 เหรียญไม่ต้องห่วงอีก10 ชีวิตอ่ะกูให้มึงได้อ่ะ
อยู่ชีวิตแต่ไม่มีปืนเลยเนี่ย
บีมึงลงกลางวงเลยมึงลงกลางวงเลยโอเคป่ะ
เอาได้
มึงลงกลางวงเลยแบบสวัสดีจ้าอะไรเงี้ย
ได้
ลงเลยเออเอานี่ไปเลยน้องชายของขวัญสุดพิเศษ
เอ้ยมันวิ่งว่อนเลยตรงนี้เฮ้ย มันอยู่กับบ้านกลางเฮ้ยกระโดดลงมาแล้ว
มึงพรางตัวมึงพรางตัวเลยมึงพรางตัวในเอ็นเลย
น้องๆหนู
บอลลูนเลยบอลลูน
ๆน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆ
มึงโยน
พี่มาละจ้า
อีกรอบดึงแล้วกัน แบ็คคนแบ็ค พี่สนใจครับพี่
แล้วก็ยิงก่อนด้วยเป็นไง
เฮ้ยพระเจ้าไปหาพระเจ้าดีกว่าไปแล้ว โปรดตัดสินลูกด้วยว่าลูกควรอยู่ในแมปต่อไปไหมมาเลยแบ็คมาเลยพระเจ้าจะตัดสินมึงเองเว้ยห่างๆพี่เขาห่างๆไว้ห่างๆไว้ไม่รู้ใคร
เอ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยไม่ใช่โจ้
พระเจ้าโปรดตัดสินชีวิตลูกด้วย
เฮ้ย
ลาก่อนโลกไอ้ดี
พี่ เมื่อกี้พี่แบบว่าแล้วพี่บอกว่าให้แยกกันผมก็เลยหันขวาไปหาพี่
โอ้ย กูโดนมันยิง
แล้ว เมื่อกี้ผมเกือบ
มันมีพวกที่มาทดสอบพระเจ้าและมันไม่ตายแต่มันยิงกูด้วย
หงุดหงิดแล้วมันก็ลงมาลงที่พี่เองไง
โอ้ยเหี้ยมาลงที่กูเฉยเหี้ยกูสารรอดเลย
เออ อ้าวมีคนมาฟาร์มแล้วอย่ามานี่อย่ามานี่พี่ขอร้องเออขี่ไปที่อื่นเลยเนาะเอ้
มันระวังคนแคมป์นะ
ยก็มาเหอะไม่ได้กลัวอะไรหรอก
แปะแปะแปะปัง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 แป้งเอ้ย
<laughs> เอาเลย
ไอ้มึงโดนด่าไก่แม่งโดนด่าไก่
เอาไก่ทอด
ไอ้เหี้ยแม่ด่าไอ้เหี้ยไก่
ไม่
เย้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เอาข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ไอ้เหี้ยแม่โคตรตึง ผมเปลี่ยนเป็นเก็บเสียงกับสโคป4นะผมชอบนะครับหลอยคนง่ายดี
ตกลง
ไปดีกว่า
เดี๋ยว พี่
อะไร
ผมนั่งรอในรถ เพื่อให้พี่มาขับ ผมนั่งกินข้าวอยู่ผมก็นึกว่าพี่จะขับไปแล้วก็ไปมาไอ้เหี้ยสลิงที่ไหนวะเอ้ากูตายเนี่ยเอ้ย
วงแรง วงแรง
เอ้า
แตก ไม่รู้ว่ามึงนั่งรอในรถไม่รู้จริงมึงไม่บอกว่านั่งรอในรถพี่ขับไปนะกูก็ไม่รู้กูก็จะตายกับมึงก่อนตายไว้สัตว์ก่อนตายลงวะ เฮ้ยมันล้มแล้วนี่ว่ะ ล้มแล้วเลยล้มแล้วเลยเดี๋ยวกูล้มตาม แม่ <laughs> คือตายโบกมึงจะให้กูลองบินในนั้นรู้ปะล่ะ
เอาลองดิ
ล่อนเอวโชว์พระเจ้าอะไรเงี้ยล่อนเอวโชว์ ล่อนเอวโชว์พระเจ้าไปเลยเนี่ยมึงจะกล้าทำกูกลางอากาศหรือเปล่ากูแค่นั้นแหละกูขอลองแค่นั้นกูอยากตายบนอากาศป่ะจัดให้สักที
กล้าได้เปล่ากล้าได้เปล่าเออดีดี
เบิ่มอ่ะ กลางอากาศ ช่วยกูด้วยแม็ก ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาแบบ มันจะมีไปว่าแบบดูเราอยู่ปุ๊บแบบไอ้เหี้ยไม่ยิงหัวสักทีว่าด่าไปปุ๊บขาดใจตายอะไรเงี้ย
เฮ้ยตกใส่หัวกูแตกอ้า แตกหัวแตกไอ้เหี้ย ตัวแตกก็แตก
เงี้ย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 
อุ้ยกล่องนี้แม็กกล่องนี้เลย กล่องนี้ มาจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูยังกดไม่ได้ เย้มันหลงกลกูซะแล้วทำมันยืนนิ่งเก๊กเฉยๆออกจริง
แม่งเห็นดิเฉยๆนะเออเหี้ยนึกว่าอัพโอเค ขยับ ไอ้หมอขยับเสร็จปุ๊บเอ้าไอ้เหี้ยพี่กูขยับต่อเอ้าคืออะไรวะ
สวัสดีครับผมขอให้ลบ มาดิ ถ้ากูบวกกูจะ โชว์ด้วยกูจะแอคด้วย ไปใส่ วาย
แม่งดับฝัน
เอ้า เอาเบก
ไม่นึกว่ามันจะติด
ไอ้ตรงนี้ติดบ่อยสัสๆอ่ะตรงเนี้ยคนติดกันบ่อยมาก พี่มึงจะทำอะไรได้
เข้า
โอ้ยเอ้า เฮ้ยผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้า
ที่เดิมไงล่ะ
กลับมาได้เลยโอ้ยผมฝันไม่ได้โอ้โห
กลับมาได้มอดได้มี
ฝันว่าเมื่อกี้ผมฝันร้ายตายโดนยิงตายไม่เป็นไรน้องชายน้องชายตื่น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 เอาใหม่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  อย่าลืมนะครับโปรเติมคุ้มไม่ร้องเกลือเพียงกดดอกจัน156ดอกจัน049สี่เหลี่ยมและโทรออกจะได้รับกล่องสุ่มแมรี่คอตูมตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 กันยายนนี้นะครับและดอกจัน156ดอกจัน011สี่เหลี่ยมโทรออกก็จะได้รับกล่องสุ่ม AK มังกรเลเวล7ถาวรเริ่มต้นแค่11 บาทเท่านั้นนะครับและตั้งแต่วันนี้จนถึง 10 กันยายนนี้นะครับและถ้าเติมสะสมถึง500หรือว่า 3,000 บาทจะได้รับ skin ปืน AUG Cyber Bounty Hunter หรือ M1887 Underworld ถาวรอย่าลืมไปเติมกันและบอกลาความเกลือไปได้เลยนะครับ